คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจะมาแนะนำวิธีการทำ โลโก้ที่เราได้มานะครับให้เป็น ขาวดำ นะครับเพราะว่า มีน้องนะครับในโรงเรียนถามมาบอกว่า ทำยังไงให้ทำให้หน่อยเดี๋ยววันนี้จะมาฝึกทำนะครับไม่ยาก จะใช้โปรแกรม Photoshop นะครับในการทำนะครับก็คือจากภาพสีแบบนี้นะครับมาทำเป็นภาพขาวดำจริงๆก็มีอยู่หลายโปรแกรมนะครับทำได้ง่ายๆเหมือนกัน แต่อันนี้จะเอาเป็น Photoshop นะครับมาทำให้ดู มาดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำไม่ยากก็คือเราก็เดี๋ยวปิดออกก่อน นะครับ เปิดหน้าขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็นำโลโก้ที่เราต้องการอาจจะนำมาจาก ไหนก็ได้จากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับอันนี้เอามาแล้วนะครับเอามาจากอินเทอร์เน็ต ให้เรา ขั้นตอนแรกนะครับก็คือจะตัดวงกลมตรงนี้ออกก่อน จะเอาวงกลมเส้นนี้ออก ถ้าจะเอาออกง่ายๆก็คือไปที่เครื่องมือยางลบตัวนี้นะครับ ยางลบตัวนี้ในกล่องเครื่องมือกด1ครั้งจากนั้นก็ ให้ดูเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ ให้เป็น 100% ถ้าเราจะลบให้มันทีเดียวให้ชัดเลยนะครับ แล้วก็เลือกหัวแปรงให้เป็นหัวแปรงที่ ไม่ฟุ้งนะครับ จากนั้นก็คลิกซ้ายลากลบได้เลย วิธีลบก็ มีหลายวิธีเหมือนกันแต่ใช้วิธีนี้น่าจะสะดวกกว่า ลบออกให้หมด เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้เพียวๆนะครับ ทีนี้ถ้า ให้เราปิดตาตัวนี้ดู เราจะเห็นว่ายังมีขอบสีขาวอยู่นะครับเราก็จะลบสีขาวออก ใช้เครื่องมือ ตัวนี้นะครับกด delete ออกเลย เราต้องการตรงไหนออกเราก็กดตรงนั้นออกนะ เราเอานี้ออกด้วยก็ได้ นะครับ ทำประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็คือจุดประสงค์ของเราของคลิปนี้ เราจะมาทำเป็นสีเทานะครับ จะทำเป็นสีเทา ตัดออกให้หมดก่อน น่าจะหมดแล้วอ้าวเหลือนิดนึง จริงเราใช้ยางลบๆก็ได้นะครับ หรือจะใช้ไม้วิเศษตัวนี้ลบก็ได้ เรียกว่าไม้วิเศษ เรียกเองนะครับ จากนั้น พอเราได้แบบนี้สำเร็จแล้วพื้นสีขาวได้แบบนี้สำเร็จแล้ว เราไปที่คำว่า image ข้างบนนะครับ image แล้วเลือกคำว่า adjustment เลือก adjustment แล้วก็ลากเลื่อนลงมาข้างบน มาเป็นตัวนี้นะครับ หรือ Shift Control U พร้อมกันนะครับตัวนี้ คลิกเข้าไป แค่นี้เองก็เปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วนะครับ พอเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วเราอยากให้พื้นขาวเนี้ยเวลาเราบันทึกไปเป็นแบบเนี้ย เวลาเรานำไปใช้มันก็จะติดพื้นสีขาวไปด้วย ให้เราคลิกปิดตาตัวนี้ออก นะครับ เรียบร้อย มันจะเป็นพื้นโปร่งใส ลักษณะเป็นแบบนี้คือลักษณะเป็นพื้นโปร่งใสนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็นพื้นโปร่งใสแบบนี้แล้ววิธีการบันทึกเราต้องบันทึกเป็นไฟล์ PNG นะครับ วิธีการบันทึกก็ไปที่ไฟล์ เลือกคำว่า Save As นะครับ พอเลือกคำว่า Save As เสร็จ เราก็จะมา หาที่เก็บ เดี๋ยวผมเก็บไว้หน้าเดสก์ท็อปก่อน จากนั้น ตั้งชื่อ แล้วก็ตั้งชื่อ เป็นอะไรก็ได้ โลโก้ก็ได้ โลโก้ ตั้งชื่อที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็กด ตรง format ตรงนี้ครับ เลือกเป็น PNG ตัวนี้นะครับ PNG กด1ครั้ง จากนั้นก็กดบันทึกได้เลย เรียบร้อย กดโอเคก็จะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ สมมุติว่าจะใช้ในโปรแกรมอะไรดี ในโปรแกรม Photoshop เหมือนกัน เดี๋ยวเปิดหน้าใหม่ขึ้นมา เปิดหน้าใหม่ขึ้นมา สมมติว่าเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาแล้วใส่พื้นหลังเป็นสี เดี๋ยวใส่พื้นหลังเป็นสีแดงก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเราจะเอามาใช้นะครับ เราจะเอามาใช้ไปเปิด หรือจะใช้ใน Word ใน PowerPoint หรือในโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ มาดูวิธีการนำเอามาใช้ อยู่ในหน้า บันทึกไว้ตรงไหนเอ่ย อันนี้จะเป็น ออกแบบเสื้อนะครับ ใครสนใจก็ ทักได้นะครับ สกรีนเสื้อนะครับ ทำได้หมดเลย นอกเรื่องนิดนึงนะครับ ก็เลือกโลโก้ของเรา จากนั้นก็กด Open เข้ามา ลองมาดู ลากมาใส่ นี่ครับ ก็จะเป็นเฉพาะตัวโลโก้ที่เราต้องการออกมา อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับการทำโลโก้ให้เป็น พื้นใสแล้วก็โลโก้ตัวนี้เป็นขาวดำนะครับนำไปใช้งานได้ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ วิธีการแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวมาตอบให้นะครับ โอเคครับไงก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมกดช่วยกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวจะทยอยลงคลิป ที่น่าสนใจมาให้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ